คือมันถูกมากครับ คิดดูราคา สองพัน นิดๆนะครับ สองพัน นิดๆได้มาเท่านี้ครับ ชุดเครื่องเจียร์หนึ่งเครื่อง สว่านหนึ่งเครื่อง แล้วก็อุปกรณ์ของแถมอีกหลายๆอย่างนะครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกับผมครับช่องตะวันฉาย FC ครับคลิปนี้ก็มารีวิวชุดเครื่องเจียร์ไร้สายกับสว่านแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของโอซุกะนะครับ จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีของแถมนี้ก็ให้มาในกล่องก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น OSAD สอง เอ็กซ์ นะครับ รับประกัน หก เดือนนะครับ ตัวนี้ก็วิธีการรับประกันก็คือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือว่าเบอร์โทรได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นการจัดจำหน่ายโดยบริษัท iMac Power ทู นะครับ เป็นชุด สองตัวขายแบบคู่คุ้มมากครับตัวนี้ครับเรามาดูกล่องกล่องก็จะเป็นกล่องแบบสีดำๆนิ่มๆนะครับ กล่องจะเป็นกล่องแบบนิ่มๆ แล้วก็จะมีตัวหนังสือ OSUKA Japan Technology อยู่ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ เรามาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวของที่เขาให้มาครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือตัวนี้ แล้วก็พวกอุปกรณ์ใบขัดใบตีนตุ๊กแกอะไรต่างๆพวกนี้สำหรับใช้กับเครื่องเจียร์นะครับ พวกนี้ใบตัดใบเจียให้มานะครับ แล้วก็จะมีพวกดอกสว่านนะครับ ดอกสว่านแล้วก็อันนี้จะเป็นดอกไขควงนะครับ ที่เขาแถมมาก็จะมีหลายขนาดมากเลยนะครับตั้งหัวแบนหัวแฉกให้เราเลือกใช้เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้อต่อสายอ่อนนะครับ ก็สะดวกในการทำงานครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ แล้วก็มือจับ แล้วก็เครื่องชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีตัวหินเจียนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การถอดใบนะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องเจียก่อนนะครับ เครื่องเจียลักษณะของมันก็หัวนี่ก็จะเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับที่กดล็อกเวลาเราเปิดใบนะครับ แกะใบหรือว่าใส่ใบก็ใบ ตัวนี้ก็ใส่มือจับตรงนี้นะครับสองด้านนะครับ เป็นรูใส่มือจับสองด้าน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยางสีดำๆนะครับ ยางสีดำๆกันลื่นนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์แบบแบบ soft start นะครับ คือรุ่นนี้เวลาเรากดไปมันก็ค่อยๆหมุนเร็ว มันจะไม่กระชากหมุนเร็วเลยนะครับ มันก็ค่อยๆหมุนช้าไปเร็ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบล็อกนะครับ พอเรากดปุ๊บเราก็กดตัวนี้ล็อกไปเลยเราก็สามารถทำงานได้ตลอดนะครับ ก็ตรงนี้มันจะเล็กหน่อยนะครับ พอเล็กมันก็จะจับถนัดมือดีนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่แบตเตอรี่แล้วก็ฟังเสียงเครื่องเปล่าดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมการใช้งานจริงโอเคครับ วิธีใส่ถอดก็คือกดตรงนี้เลยนะครับ ดึงออกแล้วก็ใส่แบบนี้เลย ครับก็เสียงมันก็จะออกแบบนุ่มนวลนะครับเพราะมันเป็นแบตเตอรี่นะครับนี้ก็จะมีปุ่มแบบ กดดูไฟสถานะการทำงานของแบตเตอรี่แล้วก็สถานะของของรอบเครื่องนะครับว่าเราจะปรับ ที่ สี่พัน รอบ หกพัน รอบหรือว่า แปดพัน รอบจะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้อยู่ นะครับแล้วก็ตรงนี้แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ เราก็กดดูปุ๊บ พอเรากดในเครื่องทำงานมันก็จะขึ้นไฟแสดงสถานะมาเลยนะครับ โอเคครับมันก็ ขึ้นตามระดับนะครับ สี่พัน รอบ หกพัน รอบ แปดพัน รอบ ครับก็ใช้งานได้ดีจับถนัดมือด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมันจะไม่ใหญ่ตรงนี้มันจะเล็กนะครับ ครับแล้วนี่ก็จะเป็นบางใบนะครับบางใบก็ให้มาแบบ ไม่หนาไม่บางนะครับก็คือกลางๆนะครับใช้งานได้กลางๆไม่หนาไม่บางครับวิธีใส่บางใบก็คือใส่แบบนี้เลยครับก็ก็จะให้น็อตมาก็ขันน็อตตรงนี้ล็อก แบบนี้เลยนะครับก็ ส่วนอันนี้ก็เป็นมือมือจับนะครับมือช่วยจับตรงนี้ สามารถใส่ได้สองข้างตัวนี้นะครับก็ ก็ดีครับสะดวกใครถนัดขวาถนัดซ้ายก็คือ ใช้ได้หมดทั้งสองข้าง ครับ โอเคครับ โอเคครับเราก็ไปดู การใช้งานคร่าวๆนะครับว่าประมาณไหนครับหลังจากที่ผมลองใช้มาก็คือ ใช้ได้ดีนะครับ ก็ปริมาณการใช้งาน <coughs> สำหรับแบตแบตของตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ทำชั้นวางของตัวนี้นะครับทำไปเรื่อยก็เจียไปเรื่อยแล้วก็ไปถึงขั้นทำเสร็จแล้วก็เจียเก็บงาน ก็แบตก้อนหนึ่งเจีย ชั้นนี้ยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้เจีย แบตก็หมดก้อนนี้ก็ใช้ก้อนที่สองนะครับก้อนที่สองก็ยังมีใช้ไปนิดเดียวนะครับใช้ก้อนที่สองมานิดเดียวก็ยังมีไฟก็ยังเหลือไฟสามสิบเซนครับโดยผมใช้ความเร็วรอบสูงสุดนะครับในการใช้งาน แล้วก็ใช้ใบกระดาษทรายตามโอเคครับก็คือมันสะดวกนะครับมันสะดวกแบบเรา จะใช้งานกลางแจ้งหรือใช้งานนอกสถานที่พาไปไหนมาไหนนะครับใช้ได้หมดนะครับเพราะว่าเราไม่ต้อง ไม่ต้องวุ่นวายกับสายไฟกับไฟฟ้านะครับเราก็พาไปแบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ทั่วเลยนะครับ จะจะไปเจียไปตัดน็อตอะไรที่สูงๆที่ไกลๆ หรือว่าจะเอาไปเจียไม้ไปทำอะไรในในสวนในอะไรนะครับที่ว่าไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถพกไปได้นะครับก็แบตเตอรี่สองก้อนที่ให้มาก็คือเหลือเฟือนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูชุดสว่านนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สว่านขนาด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับตัวนี้ก็จะเป็นสามระบบนะครับขันสกรู เจาะทั่วไปแล้วก็กระแทกนะครับตัวนี้แล้วก็ปรับ torque ได้ถึง ยี่สิบห้า ระดับนะครับการปรับ torque ส่วนตรงนี้ก็เป็นกดเดินหน้าถอยหลังแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีสองความเร็วนะครับก็หนึ่ง หนึ่งกับสอง ก็สว่านก็ ขนาดเล็กจับถนัดมือมากครับเวลาจะใส่ดอกหรือว่าจะจะแกะดอกก็ต้องใช้สองมือจับนะครับก็จะเป็นต้นอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับก็จะจับตรงนี้ ครับเช่นกันครับตัวนี้ก็จะมีไฟบอกสถานะเหมือนกันครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็เรากดกดเดินเครื่องก่อนปุ๊บก็จะขึ้นไฟบอกสถานะมาสถานะสถานะของแบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แบบ action นะครับก็คือเราสามารถเร่งความเร็วได้ที่สวิตช์เลยนะครับ ครับก็ตัวนี้ก็จะจับดอกได้ถึงสิบมิลนะครับตั้งแต่ เขาให้รายละเอียดมาก็คือเราจะสามารถจับดอกได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด มิลถึงสิบมิลลิเมตรนะครับตัวนี้ โอเคครับก็ ไปดูการใช้งานนะครับที่ลองใช้งานจริงมาพอสมควรนะครับ ว่ามันใช้ได้ประมาณไหนนะครับ แบบที่ผมตัวนี้ก็เป็นสกรู หนึ่งนิ้ว นะครับ ก็จะลองใช้แล้วก็จะปรับโหมด โหมดขันสกรูก็จะปรับไปสักสิบเก้าว่าจะ จอได้ ก็ลองลดลงมาสักสิบห้าดูนะครับ ก็จะลองดูว่าจอ เพราะสิบ สิบเก้ามันแรงจะได้ ครับก็เจาะได้เร็วพอสมควรครับเดี๋ยวลองดอก สองหุ่นดูครับ นี่เป็นดอกขนาดสองหุ่นนะครับก็ลองใส่ดอกสองหุ่นเข้าไป ตัวนี้เป็นหัวแบบขันใช้สองมือแบบนี้นะครับ ก็เจาะดีนะครับแรงเจาะดีใช้ได้ ครับ ครับก็ถือว่าใช้ได้ครับกับตัวเล็กๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ครับ ผมรู้สึกว่าหัวหัวจบหัวจับดอกตัวนี้มันจะจับดี โอเคครับก็หลังจากที่เราได้ดูการใช้งานแล้วนะครับเราก็มาดูแบตเตอรี่หน่อยนะครับแบตเตอรี่ก็ไม่ได้พูดถึงดีแบตเตอรี่ตัวนี้มันบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับก็ น่าจะเป็นเทคนิคการตลาดของเขานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับเพราะว่ามันตามความเป็นจริง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์มันมันน่าจะไม่มีนะครับ นะครับก็คือแต่ว่าที่แน่ๆก็คือมีน้ำหนักน้ำหนักดีพอสมควร นะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับ ที่เขาเขาเขียนไว้นะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์ สี่ แอมป์นะครับก็เป็นลิเธียมแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ ก็จะมีรหัสสินค้าอะไรอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับก็โอเคครับใครสนใจนะครับตัวนี้ก็คือใช้งานดีนะครับใช้งานดี สว่านก็ใช้งานดีแล้วก็ ชุดเครื่องเจียร์ นะครับก็ใช้งานดีแน่นอนตัวนี้ครับโอเคครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อมาใช้งานนะครับก็คือมันคุ้มนะครับตัวนี้ ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าบาทตัวนี้ไม่ถึง สองพันห้าร้อย นะครับคิดว่าก็ได้มาสองตัวแบตสองก้อน อุปกรณ์สองตัวแบบนี้คิดดูครับคุ้มมหาศาลเลยนะครับแล้วก็มีของแถมมา ครบถ้วนไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมใช้งานได้เลย นะครับ ก็เป็นแบรนด์ของโอซึกะแล้วก็มีการรับประกันให้เรียบร้อยนะครับหกเดือนนะครับก็งานก็ปานีตดีนะครับมาแข็งแรงมั่นคงทั้งสองชิ้นเลย นะครับก็ จัดได้นะครับใครที่ต้องการแบบเซตเดียวพร้อมๆคือไม่ต้อง แยกซื้อ เครื่องเจียร์ต่างหากสว่านต่างหากก็เป็นมอเตอร์ brushless ทั้งคู่นะครับเป็นมอเตอร์ brushless ทั้งคู่ก็แนะนำนะครับแนะนำเอามาใช้ได้เลยนะครับก็ใช้งานดีพอสมควรนะครับ เปรียบเทียบกับราคาคือได้ของถูกเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคลิปนี้ก็ จากลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ